สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ วันนี้พวกเราทีมงานนอพันนิภา ห้าขุนพลหกล้อ นะห้าคัน มาทำการ ช่วยบ้านผู้ยากไร้นะครับร่วมกับ ชาวบ้านและก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นบ้านของหนุ่มมอส ลูกน้องเสียหนุ่มนะเด็กออยเลอร์ประจำทีม อยู่กันที่บ้านสระปะคำ นะครับ บ้านสระปะคำตำบลพรสำราญ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นู่นครับ จุดที่เขาจะทำการ ยกเสาเอกเสาโทสร้างบ้าน วันนี้ทีมงานเราก็มีดินมาสามเที่ยวหินหนึ่งเที่ยวทรายหนึ่งเที่ยว
ว่าทั้งจมตั้งที่แล้วก็แล้ว
นี่เคลียร์ทางนะครับย้ายเต็นท์ครับ ทรายครับเที่ยวแรก นี่หินครับ นี่คือจุดที่จะเทดินครับเคลียร์เสาออกก่อนครับ เตรียมตัวจะได้เลิกยกเสาแล้วครับ ในช่วงลำดับต่อไป ต่อไปจะเป็นดินครับสามเที่ยว พอยอด เสียยูงแล้วก็หนุ่มเต๋อ ส่วนพี่ต้นกับเสี่ยอันนี่เทหินกับทรายไปคนละเที่ยวแล้วครับ ก็เป็นบ้านของครอบครัวหนุ่มมอสนะครับ ไอ้หนุ่มมอส นี่ครับ หนุ่มมอส โอ้ชุดแดงเหมือนกันเลยนี่ เสียเดชกับท็อฟฟี่ชุดแดง ฮะ มีน้องสาวอีกเตะ ใส่ใส่คนไหน <laughs> นี่แม่มอสบอกครับ อยู่กับใครบ้างแม่ มอสแม่ ลูกสาวอีกสองคนรวมเป็นสี่คนเนาะที่อยู่ตรงนี้เนาะ ในฝั่งนี้เคลียร์เสาอยู่ครับ เพิ่นมีลูกสาวอีกสอง ก็พอดีเลยตอนนี้ ไม่ตอนนี้แกมีแกอยู่กันสี่คนแล้วก็ห้าหกพอดี <laughs> เสียเดช
เป็นปีเป็นคุยเลย
<laughs> งานนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ที่ มีส่วนร่วมนะครับทุกภาคส่วนนะครับ ขอบคุณแทน ครอบครัวของหนุ่มมอสด้วย อ้าว นี่ครับทาง ทีมงานท่านผู้นำนะครับ ท่านกำนัน <laughs> กำนันประกอบนะครับ กำนันตำบลพรสำราญบ่แม่นวะเออ เอามาหลบรถครับ ถอยย่อถอยมา <laughs>
มันอีกสองคันอยู่นะ มันอีกสองคันอยู่
เหลืออีกสองครับ อ่ะเตรียมตัวที่จะ อ่าได้เลิกยก เสาเอกเสาโทของบ้านแล้วครับ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านสำโรง
อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านสำโรง
ที่เสียเดชไปทำงานนะอ๋อ
ให้บ้านสำโรง
ครับมาหมดเลยครับ
พ่อผู้ใหญ่หนุนหลัง
<laughs>
เฮี้ยนสั้นเดียวเสาหนาเจ็บ ทำไมเฮี้ยนสองเส้นเสาหนาที่จี้แท้วะ
ยังมั่งยับออก เทลงหันวะ ข้างเพิ่นบ่ล่ะ
นะ เดี๋ยว เหลืออีกคันหนึ่งครับหนุ่มเต๋อ เรียบร้อยฝั่งนี้ อีกต้นครับ เก็บภาพครับ
ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับอ่าได้ค่ะ
เอาไปให้เร็วเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรก่อนทำบี้หอย
mini heart เหรอหนึ่งสอง ถ้าบี้หอยพานะขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ช่วยกันสร้างให้เร็วเด้อบาทเจ้าเนี่ย
ต่อไปก็เริ่มทยอยนะครับนำเสาลงหลุม จนครบทุกต้นนะครับ ทั้งหมดเก้าต้น ขึ้นไปแล้วสอง
นี่มันยังหมดมันแล้วแล้วขอจะมาขามสองต้น
คนไปไหนหมดอ่ะคนไปไหน พอนะ
เอาเลยครับ
นี่ครับทีมงาน เติมพลังกันก่อน
ไปเจกูมา
นี่ครับมีลาบหมูลาบวัว
ลาบเป็ด
ต้มปลา
ออกเยอะเขากำลังเช็คศูนย์อยู่ กำลังไอ้ต่ออยู่
ทีมงานนอพันธิพาทีมงานเด็ดทุกลวง อันนี้เด็ดทุกลวงบ่ จะเด็ด เช็คของด้วยนะ
ไม่ได้เด็ดดอก
อ่าประธานใหญ่มาแล้ว พูดเลยนางขังแม่เลย นี่ครับ ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ หลังจาก เสร็จนะครับพิธีการ ทีมงาน ของพวกเราก็จะเดินทางกลับไปทำงานกันต่อครับ ทีมงานนอพันนิภา